สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับต้า T Auto Shop นะครับวันนี้ผมจะพามาดูครับการติดตั้งเครื่องเล่นนะฮะ Android นะครับรถรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรถรุ่นนี้นะครับเป็น Nissan Teana นะครับ J31 นะครับรุ่นนี้ไม่มีหน้ากากตรงรุ่นขายนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสร้างขึ้นมานะครับสร้างเฟรมขึ้นมาใหม่เลยนะครับเพื่อให้มันตรงรุ่นสำหรับรุ่นนี้คือเราทำเอง built-in ขึ้นมาใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับป่ะเดี๋ยวไปชมกัน โอเคครับเดี๋ยวผมพามาดูข้างในนะครับว่าติดตั้งออกมาแล้วเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูสภาพเดิมๆก่อนดีกว่านะครับว่ารถเดิมๆเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบไหนครับป่ะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับเมื่อกี้เราก็เห็นเดิมๆกันไปแล้วนะครับว่ามันเป็นแบบไหนเนาะแล้วจะเป็นตัวนี้นี่ตัวที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นการ built-in หน้าจอ เก้า นิ้วนะครับตัวนี้ที่เราเลือกใช้เป็นแบรนด์ Distinct นะครับในรุ่น วี บี เก้า สอง สอง ซี ครับตัวนี้ก็จะมาด้วยแรมนะฮะสี่นะครับรอมหกสิบสี่จิกนะครับแล้วก็ตัวนี้ข้อดีคือมีกล้องมันแบบบันทึกนะครับหน้าหลังมาให้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นกล้องถอยในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันปะมาไปดูกันเลยดีกว่าข้างในอ๋อก่อนไปดูข้างในเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆกันดีกว่าว่าทำออกมาเนี่ยมันจะสวยเนี่ยขนาดไหนครับไป โอเค เปิดเครื่องเล่นขึ้นมาครับนี่ก็จะเป็นโลโก้นิสสันขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ผมตั้งไว้นะครับที่เป็นโลโก้นิสสันเนาะมันมีหลายๆโลโก้อยู่ที่มันตั้งไว้ โอเคนี่ครับติดขึ้นมาก็เป็นแบบนี้อันดับแรกไปดูกล้องถอยกันดีกว่าไป กล้องถอยหลังนะฮะนี่ครับมีเส้นบอกระยะด้วยกล้องถอยตัวนี้เป็นมุมวายนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผม อ่าในเครื่องเล่นเนี่ยผมจะอธิบายไว้คร่าวๆพอนะครับเพราะว่า ไอตัวเครื่องเล่นตัวนี้ผมได้ทำการรีวิวนะครับแบบละเอียดเลยนะครับไว้ในคลิปก่อนหน้านี้อยู่แล้วใครอยากดูรีวิวเครื่องเล่นตัวตัวนี้ครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างของลิงก์นี้แล้วกันนะครับผม โอเคเราไปดูก่อนนี่ครับกล้องบันทึกก็เข้าตรงนี้เห็นไหม กล้องก็จะบันทึกหน้าหลังนี่ฮะอันนี้คือกล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ ลงมา กล้องหน้านะครับผม โอเคแล้วก็กล้องหลัง ไปอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะบันทึกไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าผ่านหน้าจอนี้ได้เลยเห็นไหมฮะ แล้วก็ตั้งค่ากล้อง ดี วี อาร์ ตั้งแล้วเนี้ยได้ครบหมดเลยนะครับผมนี่ ตั้งค่าครบจบในตัวเดียวเลยนะครับผม
Wow.
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วยนะฮะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นการลิงก์มาเปิดเพลง ดูย้อนหลังก็กด stop ก่อนนะฮะ นี่ถามอันนี้มันถามให้ format เนาะพอดีเสียบอยู่แล้วมันจะ ยัง format ไม่ได้ อ่าฮะ ไปดูนี่ครับย้อนหลังก็จะมีให้ขึ้นตรงนี้เห็นไหมฮะก็จะมีขึ้นมา เนี่ยแล้วก็เปิดดูได้เลยนะฮะครับข้างหน้าข้างหลังย้อนหลังได้นะครับนี่เป็นส่วนกล้องบันทึกเนาะแล้วก็ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างดูสเปคกันก่อนดีกว่าครับที่ผมพูดเมื่อกี้มันจริงไหมนะครับ ไปไหนละนี่ปึ๊บเข้ามาเห็นไหมฮะเป็น Android เวอร์ชันสิบนะครับเป็น RAM สี่แล้วก็ ROM หกสิบสี่จิกนะฮะ นี่นะครับผม ตัวนี้ เป็นฟังก์ชันของเครื่องเล่นนี้หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ หน้าจอก็เป็น Gorilla Touch นะครับที่ไม่ให้เกิดรอยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ลอง test ให้ดูแล้วในคลิปไปดูได้นะครับผม
Okay.
แล้วก็ตรงนี้ก็คร่าวๆนะครับเดี๋ยวคร่าวๆตรงนี้ก็เป็น Play Store ครับที่เราสามารถโหลดเพิ่มเข้ามาได้นะครับ ว่าเราจะดูอะไรนะครับ เราก็สามารถโหลดผ่าน Play Store ได้ใส่ล็อกอินของเราไปนะครับ ที่มาก็ให้แล้วก็มี YouTube นะครับ ตัวนี้ Disney เนี่ยดูได้นะครับ ผมลองไปแล้ว Netflix ก็ได้เหมือนกันนะครับทำการล็อกอินเข้ามานะครับ เปิดไฟหรี่นะครับอ่าเปิดไฟหน้าขึ้นไปบางคนกลัวแสงมันจะแยงตาไหมไม่แยงนะครับนี่เห็นไหมฮะมัน drop ลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันปึ๊บเห็นไหมฮะปิด ถ้ายัง drop ไม่พอนะครับ ก็สไลด์ลงมานะครับ ตัวนี้นะครับสามารถพักหน้าจอไปได้อีก แต่ว่าเพลงยังเล่นอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เล่นเพลงก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพักหน้าจอไป เห็นไหมฮะเสียงเพลงเล่นปกตินะครับแล้วก็จะมีไฟสถานะขึ้นตรงนี้นะฮะ เวลาเปิดไฟหรี่เนาะนี่อันนี้ปิด อันนี้เปิดนี่ โอเค โดยหลักๆเนี่ยคันนี้ที่ผมอยากให้ดูนะครับผมอยากให้ดูการติดตั้งแบบ built-in นะครับก็คือว่าบางรถบางท่านเนี่ยเจอ เจอปัญหาในเรื่องของไม่มีหน้ากากใส่นะฮะไม่มีหน้ากากตรงรุ่นหน้ากากรุ่นนี้ไม่ทำออกมาอะไรอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงนะครับเนี่ยครับผมก็เอาเป็นตัวอย่างของคันนี้ Teana J สามหนึ่งเนี่ยไม่มีหน้ากากขายแล้วก็การทำเครื่องเล่นเนี่ยค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับหน้ากากตัวเนี้ยที่ผมทำขึ้นมาที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยผมจะสร้างเลยอ้างอิงของความปลอดภัยในรถด้วยนะก็คือว่าเราจะไม่ทำตรงนี้ให้มันสูงเกินไปเพื่อเพราะว่าถ้าสูงเกินไปเนี่ยมันจะไปบังสายตาเรานะฮะ
Okay.
แล้วก็จะดัดแปลงชิ้นส่วนน้อยที่สุดนะครับคือตัวนี้ผมดัดแปลงแค่ชิ้นเดียวคือชิ้นตรงนี้นะฮะ อ่าเนี่ยทำแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยนะครับ ก็คือในการดัดแปลงนิยามผมก็คือทำตัวรถให้น้อยที่สุดนะครับอย่างคอนโซลเงี้ยผมไม่มีการตัดเจาะมันเลยนะครับคอนโซลตัวนี้นะฮะที่เป็นหนังตัวเนี้ย อ่า ผมก็เลือก part ที่มันมีขายแล้วก็ part ที่มันขายแยกได้นะครับซึ่งแบบ part ตัวเนี้ย มันมีอะไรขายแยกอยู่แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยววันหน้าเราจากนั้นแค่เบิก part ตัวใหม่มาใส่คืนตัวเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคือเราไม่ได้ดัดแปลงอะไรมันเยอะแค่ดัดแปลงตัวเนี้ยชิ้นเดียวส่วนระบบสายไฟเนี่ยผมทำตัวเนี้ย อิงกับระบบมาตรฐานเลยครับ ก็คือว่าระบบไฟตรงนี้นะครับคอนโซลตรงนี้หน้าจอตรงนี้ไฟยังติดปกตินะครับ ไฟหรี่ไฟอะไรเงี้ยติด เพราะผมอยากให้บรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่ได้ปลดปลั๊กปลดอะไรมันออกนะครับอ่าเราจะทำชุดสายมาใหม่นะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นส่วนของทางร้านเนาะที่เราจะทำให้เครื่องเล่นตัวนี้ติดกับลำโพงเดิมในรถนะครับ โดยที่สายไฟหรือว่าไฟ ambient ตรงนี้ให้มันให้มันเป็นลุคบรรยากาศเดิมๆนะครับ มันจะได้แบบดูแบบมีอะไรหน่อยนะตอนกลางคืนแล้วมันก็จะมืดๆไปเงี้ยมันก็จะดูแบบดูไม่สวยดูอะไรเงี้ยครับผม โอเคหลักๆก็จะให้มาดูประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟล์วิดีโอกันหน่อยดีกว่าว่าชัดขนาดไหนเนาะ อ่าไปไหนล่ะ ปึ๊บอ่า ปึ๊บ เดี๋ยวลองดูฮะ นี่ฮะนี่ก็ภาพจากวิดีโอ ค่อนข้างชัดเลยครับในหน้าจอเก้านิ้วแบบ Gorilla Touch นะฮะมองมุมไหนก็ได้นะครับตัวนี้ครับจะมองมุมเอียงๆข้างๆเฉียงๆคนนั่งหลังอะไรเงี้ย ผมลอง test หมดแล้วชัดทุกมุมนะครับผม อ่า ก็ดู YouTube แบ่งสองหน้าจอได้นะครับเดี๋ยวผมลองแบ่งสองหน้าจอให้ดูเนาะ เดี๋ยวหาอะไรก่อนเปิดอีกสักอันหนึ่งอ่ะ อันนี้ละกันนี่ฮะ แบ่งสองหน้าจอปุ๊บนี่ ปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะแบ่งสองหน้าจอแต่เราคงจะไม่ได้ฟังเพลงเหมือนกันสองอันนะฮะพวกสองหน้าจอเนี่ยหลักๆคือเราก็จะแบ่ง อันนึงไว้ดู Google Map เนาะอีกอันนึงก็ดูไฟล์วิดีโอไป
Okay.
เราสามารถแบ่งให้มันช่องไหนเล็กก็ได้นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวฟังนะนี่เห็นไหมฮะ แบ่ง สัดส่วนให้มันไม่เท่ากันได้ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ อย่างเงี้ยครับ ก็ได้เหมือนกันเห็นไหมฮะ ว้าว มันจะไม่เท่ากันนี่ข้อข้อดีคือดูจอนี้ใหญ่หน่อย ไอ้ Google Map เอาอะไรไว้เล็กๆก็ได้อย่างเงี้ยครับได้หมดนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากให้มันจอหน้าจอใหญ่จอเดียวก็แค่สไลด์มาแบบนี้ก็ได้แล้ว อ่ะเข้ามานี่กดดูหน่อยแล้วกัน YouTube นี่ กดมาเปิดได้เลย เร็วไม่เร็วอยู่ที่เน็ตเรานะครับด้วยนะฮะ อ่านี่ผมก็จะลองเปิดนี่เต็มเต็มจอให้ดู นี่นะครับ ภาพก็ค่อนข้างชัดกันเลยทีเดียวครับแต่ Distinct ตัว วี บี เก้าสองสอง ซี ตัวนี้เนาะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เลยเพิ่งออกมาแบบ ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ ใหม่ล่าสุดเลย มาพร้อมกล้องบันทึกหน้าและกล้องบันทึกหลังและยังสามารถทำเป็นกล้องถอยหลังในตัวได้อีกนะครับผม โอเค โอเคครับส่วน REVIEW เครื่องเล่นเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปแบบละเอียดไปเลยนะครับลงไว้ในคลิปก่อนหน้านี้อยู่แล้วลองไปกดไปหาดูกันได้นะครับไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมเอาไว้ท้ายคลิปนี้ดีกว่าเผื่อลูกค้าแบบท่านใดเนาะสนใจก็คือกดไปดูลิงก์นี้แล้วก็เข้าไปดูได้เลยดีกว่าครับตัวนั้นเนี่ยเป็น REVIEW ที่ค่อนข้างจะละเอียดทีเดียวครับสำหรับเครื่องเล่นตัวนี้เนาะ Distinct นะฮะ ดี วี ขีด วี บี นะครับ เก้าสองสอง ซี ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับมาพร้อมหน้าจอแบบ Gorilla Touch นะครับที่ไม่เกิดรอยนะผมทดสอบให้ดูแล้วนะในคลิปลองไปหาดูกันได้นะครับแล้วก็แรมสี่ รอมหกสิบสี่จิกนะครับแล้วก็มาพร้อม Android เวอร์ชันสิบนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางร้าน T Auto Shop ด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับบอกว่ารถผมเป็นรุ่นนี้หน้ากากหายังไงมันก็ไม่มีขายอะไรเงี้ยครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ลองสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะให้รายละเอียดเข้าไปนะ เพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันจะใช้รายละเอียดในการติดตั้งเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะอย่างคันนี้กว่าผมจะลงตัวในตัวนี้ก็เราก็หาหลายๆจุดเหมือนกันว่าเอาจุดส่วนใหญ่ที่เราทำคือเอาจุดที่เหมาะสมที่สุดนะครับ จุดที่เหมาะสมจุดที่มีบังสายตาอย่างเนี้ยช่องแอร์นะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เราเห็นอย่างเงี้ยมันไม่บังนะครับ คือช่องแอร์เนี่ยออกมาเต็มๆได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เรา ทำในหลักการคือว่าให้ทุกอย่างในรถเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์มากที่สุดนะฮะทำงานได้สมบูรณ์เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับแล้วเราก็ใส่เพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้การใช้งานของเราไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ แค่แบบใช้แบบเดิมๆนะครับ สวิตช์กดพวกนี้ก็กดได้ปกติหมดนะครับ ทุกอย่างเนาะ โอเค แล้วก็ที่สำคัญเลยเสียรถน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ต้องมีชิ้นส่วนที่มันสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับที่เราจะมาดัดแปลงเนาะจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะในอนาคตมันเปลี่ยนรุ่นอะไรมันเปลี่ยนไปแล้วเราจะทำยังไงไม่ต้องกังวลครับอันนี้เราให้คำแนะนำได้ครับ ก็สอบถามมาเข้ามาครับมีช่องทางติดต่อให้ท้ายคลิปอยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ